กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับช่อง Changgrean channel วันนี้กลับมาอยู่ databrawl Roleplay กันนะครับ อันนี้จะน่าจะเป็นตอนสุดท้ายของการรีวิว character แต่ละแพ็คแล้วนะ ซึ่งตอนนี้เรามาถึงแพ็ค3นะครับ เราก็จะมารีวิวกันเลย อันนี้คือ Abandonware นะเริ่มมาเลยดีกว่าไม่เสียเวลามาก Abandonware ไม่มีของอะไรเลยนะครับ ไม่มีหมัดด้วยท่าเต้น โอเค Abandonware <laughs> Abandonware เสร็จปุ๊บก็ Bloatware ต่อนะครับ Bloatware นี่ก็จะตัวใหญ่ๆนะ มี 3 ability นะครับ มี Flubber Chubber เป็นท่าต่อยตวมตวม มี Food Dropper นะครับ ซึ่งสามารถเสกอาหารได้นะ นี่ อาหาร Bloatware นี่มันสามารถเสกอาหารได้หลายรูปแบบเลยนะ แล้วก็มันจะมี Bloat Stampede นะครับ ซึ่งมันจะพุ่งไปตามลูกศรที่เรากดนะ สมมติเรากดตรงนี้มันก็จะพุ่งไปตรงนี้ เรากดตรงนี้ก็จะพุ่งไปตรงนี้นะ ดู เปียว โอเค Bloatware เสร็จปุ๊บก็ Firewall Sentry นะครับ โอ้ Firewall Sentry ก็จะมี2 skill มี Defense Protocol นะครับนี่ มันก็จะแปลงร่าง เอา ไม่ใช่ขอโทษ <laughs> ขอโทษอันนี้มันต่อยเฉยหรือเปล่า ผมงง อ๋อ ผมงง อ๋อ คือมันจะมีแบบยิงลูกกระสุนกับแบบเป็นแบบฟาดอย่างนี้เนาะใช่ไหมเออ เข้าใจแล้ว ผมไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้บ่อยเนาะ ผมเลยไม่รู้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต่อมามี Sentry Mode นะ คือยังไง มันก็จะกลายเป็น Sentry อย่างนี้เลยเหรอเราก็จะยิง อ๋อ มันก็จะกลายเป็นแบบ Sentry แบบจริงๆเลยนะครับ นี่ ก็เท่อยู่นะตัวนี้นะครับ Firewall Sentry เสร็จปุ๊บนะ ก็เป็น Hardware Paladin นะครับ เป็น Paladin เวอร์ชันที่ตัวใหญ่ขึ้นนะ มันก็จะมีอยู่ของหนึ่งอันก็คือ Grand Hammer นะครับ ปม แล้วนี่คือท่าเต้น ผมลืมเอาท่าเต้น Bloatware กับอันนี้ให้ดู Bloatware แล้วก็ Firewall Sentry โอเค ต่อมานะครับ Hardware Paladin เสร็จแล้วก็ Malware Big Gum นะ ตัวนี้ก็ Malware เวอร์ชันตัวใหญ่ขึ้นนะครับ จะมีของสลับ Malware แล้วก็ Mega Puncher นะครับ นี่คือท่าเต้นของมันนะครับ Malware Big Gum เสร็จปุ๊บนะ ก็เป็น Malware Bodier ครับ เป็น Malware เวอร์ชันบวมน้ำนะ นี่ ท่าเต้นของมัน หมัดนะครับ Giga Puncher จะต่อยด้วยการฟาด แล้วก็มีท่าย่ำกระหม่อมนะครับ นี่ตุ้ม Malware Bodier เสร็จปุ๊บนะครับ ต่อมาก็จะมีเป็น Brute นะ เมื่อกี้มันไม่เชิงเป็นย่ำกระหม่อมนะครับมันแค่ทุบพื้นเฉยๆนะเออผมพูดไปเองโอเค มี Giga Puncher นะครับ ต่อยปุ่มคล้ายๆกันเลย แล้วก็มี Super Smash เนี่ยมันจะทุบอย่างนี้นะครับ <laughs> ต่อมาแล้วก็มี Program Heart นะครับ หัวใจโปรแกรม แล้วก็มีท่าเต้น Malware Brute เสร็จแล้วปุ๊บ แล้วก็เป็น Malware Spawner นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่เลยนะ Malware Spawner ก็จะมี Malicious Staff นะครับ นี่ มันต้องใช้เวลาเพื่อเอา Corruption Aura นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ Magic Missile ก็โยนลูกบอลไป2ลูกนะ แล้วก็มีของสลับ Malware นะครับ แล้วก็มีท่าเต้นนะฮะ นี่ แล้วนี่ก็คือพลังของ Malicious Staff นะครับแป๊บนึงนะคุณผู้ชม จะเต็มละ นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นโอล่าอย่างนี้นะ ผมไม่รู้ว่าทำอะไรได้เหมือนกันยังไม่ได้ไปศึกษามานะครับ โอเค Malware Spawner เสร็จปุ๊บนะ ก็ต่อไปมาเป็น Malware Summoner นะครับ นี่ Malware Summoner ก็จะมี Mega Puncher ปั๊มปั๊มมีของสลับ Malware นะครับ แล้วก็มีท่าเต้น Malware Summoner เสร็จปุ๊บนะ ก็เป็น Mini Fenrir นะครับ ถามว่า Fenrir คืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันจะมี Little Weapon นะ Weapon ผู้ผิดแล้วก็มีท่าเต้น ไหนขอดูซิมันคืออะไร Asploy น่าจะเป็นตัวอะไรสักอย่างในพิธีแกรมนะครับ เป็นตัวร้ายนะ แล้วน่าจะมีเวอร์ชั่นขนาดใหญ่ด้วย ต่อมานะครับ Mini Hard Disk อันนี้ก็ตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันครับ Quick Fist ท่าเต้น Mini Hard Disk เสร็จปุ๊บเนี่ยนะ ต่อมาก็ Mini Motherboard นะครับ Motherboard ก็จะเป็นแบบพวกเจ้าของคอมพิวเตอร์อะไรนี่นะ แล้วนี่ก็เป็นโมเดลที่แบบอะไรนะ หมดอายุนะครับคุณผู้ชมนะ ขอบอกไว้ก่อนนะครับ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับ นี่ท่าเต้นนะ แล้วก็มี Quick Fist Motherboard เสร็จปุ๊บ แล้วก็ Mini Processor Pirates นะครับ นี่ก็จะเป็นนักบวชแบบนี้ มี Quick Fist แล้วก็ท่าเต้น นักบวชนี่ก็จะเป็นแบบพวกที่รับใช้ อันนี้หรือเปล่า พวกที่รับใช้ Motherboard นะ อะไรใช่ไหม อะไรน่าจะอะไรประมาณนี้แหละครับ ต่อมา Phisher นะ Phisher ก็จะเป็นแบบพวกที่ขโมย password หรือเปล่า จากที่อ่านมาไม่รู้ขี้เกียจทำความเข้าใจ Phisher ก็จะมี Quick Fist นี่เสกหมัดออกมาจากร่างกาย แล้วก็มีท่าเต้น Fisher เสร็จปุ๊บนะครับ ก็เป็น Prince Rom นะ Prince Rom ก็จะมี Solemn Blade นะครับ ไม่รู้ออกเสียงยังไง ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ แล้วก็จะมี skill นะที่จะ buff พันธมิตรรอบข้าง เราก็มารอกันดีกว่ามา มีท่าเต้น แล้วก็นะ มีท่า ให้ดูอีกท่าแล้วกัน ท่า wave ท่าเชียร์ ซึ่งคุณผู้ชมก็ถ้าคุณผู้ชมซื้อพวกแพ็คนี้มาคุณผู้ชมก็ไปลองท่าได้เรื่อยๆนะครับ เนี่ยดูจาก command ตรงนี้เลยนะครับว่ามี command อะไรบ้าง มีท่า point โอ้ยท่าเต้น2ก็ได้ท่า dance 2 dance 3นี่ไง Royal Rate มาละ ไม่ต้องละ Royal Rate ก็จะเป็นนี่ buff แค่นี้เลยนะครับ เราลอง30วิเอานี่ไงเดี๋ยวอารามมาเพิ่มนิดนึงนะ โอเค Prince Rom เสร็จปุ๊บก็จะเป็น Princess Ram นะครับ Princess Ram ก็จะมี Projected Pommel นะครับ คืออะไร หมัดอะไรสักอย่างเนี่ยนะมั้ง แล้วก็มี ability ของหมัดนี้นะครับ ก็น่าจะแบบยังไงอะ ต่อยเอามือจกเงี้ยเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่เข้าใจ ออกมาก็จะมีเสกโล่ แปะ ประมาณนี้ครับ Princess Ram นะ เดี๋ยวคุณผู้ชมให้ดูอีกทีหนึ่ง มันคืออะไร <laughs> มันคืออะไร โอเค นี่คือท่าเต้นนะครับ นี่ Princess Ram เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เป็นโปรแกรม Strongky ไอกอง Strongky อะไรอะ Strong C นะครับ โปรแกรม Strong C นะ หรือเปล่า Strong C ใช่ไหม น่าจะใช่นะ มีค้อน ตุ่ม มีหมัดเร็วนะครับ นี่ Strong C แล้วก็มีท่าเต้น โปรแกรม Strong C เสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะเป็น VPN
ปัจจุบันครับทำงานเป็นคนสวน
VPN ก็จะมี Quick Fist
เจ้านายครับทำมาแล้ว
ท่าเต้น ต้องมีทุกตัวแหละท่าเต้น
ที่คนดูแลสวนหลักๆก็
VPN เสร็จปุ๊บก็ไวรัสบิ๊กกัมนะครับ
กิ่งต้นไม้
ไวรัสขนาดใหญ่
รดน้ำต้นไม้
ก็จะมีไวรัส 2 ของไวรัสนะครับ มี Mega Puncher แล้วก็มีท่าเต้น
ส่วนที่ดูแลภายในบ้านก็ประมาณ
ไวรัสบิ๊กกัมเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ไวรัสบอดี้ต่อนะ ไวรัสเวอร์ชันบวมน้ำเช่นกัน
5 โมงเย็น
มี Giga Puncher
เป็นรายวันครับวันละ350
ปั๊ม
บาท
ปั๊ม Super Smash
ของคนสวนคือ
แล้วก็มีท่าเต้น
เวลาอยู่คนเดียวก็เปิดวิทยุฟัง
นี่ ไวรัสบอดี้เสร็จปุ๊บนะครับ คุณผู้ชมก็จะเป็น
ร้องไปด้วยมีความสุข
ไวรัสบรูทนะครับ ก็คล้ายๆมอลแวร์บรูทเลยนะ แต่เป็นไวรัส Giga Puncher
ร้อง
Super Smash
มาพักผ่อนให้หลับ
แล้วก็โปรแกรม Hard นะครับ มีท่าเต้นมันนะ
เริ่มต้นก็การทำสวน
Virus Brute ไวขออภัยนะ Virus Brute เสร็จปุ๊บก็
ทำอยู่ร้านชาบู ช่วงโค วิดร้านมันปิด พอดีที่ร้านทำสวนเขา
Virus Spawner นะ นี่ก็จะมีความคล้ายกับ Malware Spawner อะไรคุณผู้ชม
ขาดพนักงาน เลยมาสมัครที่ ร้านทำสวนี
ม อะไรนะ มีกระทานี่
เมื่อก่อนที่ทำงานร้านชาบูแรกๆก็มาไปสมัครเป็นพนักงานบริการเพราะว่าเรายังไม่ถึง
ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันนะ ฟาดฟาดฟาดแล้วก็เสกออร่าขึ้นมาผมขออนุญาตไม่รอออร่านะครับ แล้วก็มี Magic Missile ปุ่มปุ่ม
ขาดไปสัก 4-5 เดือนเนี่ยพนักงานพวกครัวร้านเขาขาดก็เลยขึ้นมาเป็นพนักงานครัว
มีของสลับไวรัสนะ แล้วก็มีท่าเต้น
ก็กลายเป็นที่
ปั๊มปั๊ม โอเคผมโดนหาเรื่องอยู่คุณผู้ชมเขาคิดว่าผมน่าจะ RP โอเคผมรีบเพนดีกว่า
วิกฤตที่หนัก คือวิกฤตตอนน้ำท่วมหนักปี 54ครับตอนนั้น
แล้วก็มี Virus Summoner นะครับ
ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
แล้วก็ไป character spawn เลยแล้วกัน
ที่บ้านอยู่ที่
Virus Summoner ก็มีลักษณะประมาณนี้นะ
น้อย ตรงชุมชนสมุนพวกสวน
Mega Puncher คล้ายๆกับ
ที่มา
Malware Summoner เลยนะครับ แล้วก็จะมี Virus Tool แล้วก็มีท่าเต้นนะ
ทุกอย่างมันก็ย้อนไปกลับมาหมด
นี่ Virus Summoner เสร็จปุ๊บนะครับ ก็เป็นไวรัส
ชีวิตมา
ไม่ใช่ไวรัสสิ Wi-Fi นะขออภัยด้วย
ไม่สามารถที่จะ
Wi-Fi ก็จะมี Quick Fist ตึมตึม
มา ต่อเติม อะไรได้
ท่าเต้นของมัน
ปรึกษาแฟน
โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว
ผมก็สอน
Character Pack 3 ในเกม databrawl RP
เริ่มต้นใหม่
ก็หมดไปแล้วนะสำหรับ 3 แพ็คถ้าคุณผู้ชมอยากดูแบบอะไรก็บอกได้นะ บางแบบผมมีอยู่แต่บางแบบผมก็ไม่มีนะ แต่มันไม่มีใครอยากดูอะไรหรอกปั้ง
พอทำงาน
ดราม่าเลยดราม่าเลย
นี่แหละ
โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย
ชอบ